ถ้าเธอยังทำงานบ้านไม่เสร็จเธอไม่มีสิทธิ์พักเข้าใจไหมซักให้เสร็จเร็วๆล่ะจะได้เข้าไปทำกับข้าวต่อ
นี่เฟอร์ครับแฟนใหม่ของผมเองครับแม่
นี่เธอ
เธออะไรคะ ไปทำกับข้าวอยู่ได้ละ ถ้าคุณแม่อยากกินน้ำคุณแม่ก็ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จก่อน เข้าใจไหมคะ
นี่ถูให้มันสะอาดสะอาดหน่อยสิ ตรงนี้ก็ไม่สะอาด นู่นก็ไม่สะอาด ไม่สะอาดสักอย่าง แล้วก็ถูให้มันแรงๆหน่อยได้ไหม ไม่ได้กินข้าวหรือไงฮะ
แม่คะ หนูขอพักแป๊บนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้ ถ้าเธอยังทำงานบ้านไม่เสร็จเธอไม่มีสิทธิ์พักเข้าใจไหม อ้าวนี่ ใครให้แกใช้เครื่องซักผ้าฮะ
ทำไมถึงใช้ไม่ได้ล่ะคะแม่
ก็มันเปลืองไฟยังไงล่ะถามมาได้ มีสมองอะก็หัดคิดซะบ้างสิจะให้ฉันคอยบอกทุกเรื่องตลอดเวลาไม่ได้หรอกนะ อ่ะ ใช้นี่ซัก
แต่ว่า
ไม่ต้องมาตรงมาแตะอะไรทั้งนั้นแหละฉันใช้ให้ทำก็รีบทำเขาสิ
ทำเดี๋ยวนี้ล่ะคะแม่
เออแล้วก็รีบซักให้เสร็จเร็วๆล่ะจะได้เข้าไปทำกับข้าวต่อ ฉันหิวแล้ว
ค่ะ
หืม เค็มขนาดนี้ใครมันจะไปกินได้ฮะ
เข้มเหรอคะ
แกอยากให้ฉันเป็นโรคไตหรือไง
เปล่านะคะแม่
แกนี่มัน
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับแม่
ลูกกลับมาก็ดีแล้ว ดูเมียลูกสิ ทำอะไรนะก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างงานบ้านงานเรือนนะแม่ก็สอนหมดแล้วสอนยากสอนเย็นจริงๆเฮด แม่ว่าลูกอะเลิกกับเนยดีกว่าแม่ไม่อยากได้สะใภ้แบบนี้อะ แล้วเดี๋ยวแม่หาลูกสะใภ้ให้ใหม่ รับรองว่าสวยกว่าเก่งกว่านี้เป็นร้อยเท่าเลยลูก
เฮดคุณพูดอะไรสักอย่างสิฉันเป็นเมียคุณนะ
คือผม
คุณก็ได้แต่ให้แม่คุณจูงจมูกอะแม่คุณบอกให้ไปทางซ้าย คุณก็ไปทางซ้าย แม่คุณบอกให้ไปทางขวา คุณก็ไปทางขวา เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันฉันก็ไม่อยากอยู่ ให้แม่มันโขกสับหรอกนะ
เออแกจะไปไหนก็ไปเลยนะ เฮด ลูกไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเดี๋ยวแม่หาเมียใหม่ให้ดีกว่ามันตั้งเยอะ
ได้ครับ แม่ว่าอะไรดีผมก็เชื่อแม่
ดีมากลูก
แม่ครับ พวกเรากลับมาแล้วครับ
เฮดกลับมาแล้วเหรอลูก แล้วผู้หญิงคนนี้คือ
อ๋อ นี่เฟอร์ครับ แฟนใหม่ของผมเองครับแม่ เฟอร์ นี่แม่ผมเองครับ
หวัดดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีจ้ะ เฮดแล้วเนยล่ะลูก
ผมหย่ากับเนยแล้วครับ
ดีๆลูกผู้หญิงแบบนั้นอะลูกควรหย่าไปตั้งนานแล้วดูเฟอร์แฟนใหม่ลูกสิทั้งสวยแล้วก็น่ารักกว่าตั้งเยอะ
เอ่อแม่ครับ ต่อจากเนี้ย เฟอร์เขาก็เป็นครอบครัวเดียวกับเราแล้วนะครับแม่ แม่ต้องรักแล้วก็เอ็นดูเฟอร์ให้มากๆนะครับ แล้วก็อย่ารังแกเฟอร์อีกนะครับ
จ้าลูกแม่จะรักแล้วก็ดูแลเฟอร์เหมือนเป็นลูกสาวแท้ๆเลย ลูกไม่ต้องห่วงนะ
โอเคครับ เฟอร์ คุณอยู่บ้านฝากดูแลแม่ผมด้วยนะ เดี๋ยวเย็นเนี่ยผมจะรีบกลับมาทานข้าวเย็นกับคุณนะครับ
ได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจะดูแลคุณแม่คุณให้เองค่ะ คุณแม่ยกกระเป๋าไปเก็บบนห้องนอนเฮดให้หน่อยค่ะ
ลูกก็
หนูเพิ่งมาถึงค่ะ หนูเหนื่อยมาก อ๋อ คุณแม่เอากระเป๋าไปเก็บแล้ว หนูขอน้ำเย็นแก้วหนึ่งนะคะ
ได้จ้ะ เฟอร์แม่หิวแล้วไปทำกับข้าวให้แม่ได้แล้ว เฟอร์ได้ยินที่แม่เรียกไหมเนี่ย ไปทำกับข้าวไง เฟอร์ เฟอร์ตื่นได้แล้ว
ปลุกแต่เช้าเลย อะไรคะคุณแม่
สายป่านนี้แล้วอะไปทำกับข้าวได้แล้วแม่หิว
คุณแม่เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าคะ ให้หนูนะไปทำกับข้าว ตั้งแต่เล็กจนโต หนูไม่เคยต้องเข้าห้องครัว หนูทำไม่เป็นหรอกอาหารอะ อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ หนูมาที่นี่ในฐานะแขก คุณแม่สิคะ ต้องทำอาหารต้อนรับแขก
แขกงั้นเหรอ เธอคบกับลูกชายฉันอยู่ก็ถือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเธอต้องไปทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านซักผ้า เพราะมันเป็นหน้าที่ของสะใภ้อย่างเธอ
เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าถ้าแต่งเข้าบ้านนี้ต้องเป็นคนรับใช้ของคุณแม่ กฎหมายข้อไหนเขียนไว้เหรอคะ
นี่เธอ
เธอ เธอ เธออะไรคะ หนูชื่อเฟอร์ค่ะ ที่หนูคบกับลูกชายของคุณแม่เนี่ยเพื่อเป็นคู่ชีวิตนะคะ ไม่ได้เป็นคนรับใช้ให้คุณแม่จิกหัวใช้อ่ะ ไป ไปทำกับข้าวอยู่ได้ละ คุณแม่คะ ที่หนูเรียนมวยไทยมาแปดปีเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็อย่ามาสั่งให้หนูทำกับข้าวอีก ไม่อย่างนั้นคุณแม่จะกลายเป็นคู่ซ้อมมวยคนใหม่ของหนูนะคะ ไปไปทำข้าวหนูได้หรอ ไม่ไปอีก
จ้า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 ไปเดี๋ยวนี้แล้วจ้ะ
คุณแม่คะทำกับข้าวเสร็จแล้วไปล้างห้องน้ำต่อด้วยนะคะ โดยเฉพาะห้องที่หนูนอนสกปรกมาก ขอสะอาดสะอาดเลยนะคะ ขัดแรงๆสิคะคุณแม่ขัดแบบนั้นจะไปสะอาดได้ยังไง แบบนั้นนะคะ ดีค่ะ ถูพื้นให้มันเร็วๆหน่อยสิคะ นี่คุณแม่ยังต้องไปซักผ้าแล้วก็ล้างจานอีกนะคะ
เฟอร์แม่ขอพักแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะแม่คอแห้งอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณแม่อยากกินน้ำคุณแม่ก็ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนเข้าใจไหมคะ ถูพื้นให้เสร็จสิคะ
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ
เฮดกลับมาแล้วเหรอลูก เฮดแม่ทนกับแฟนคนนี้ลูกไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมเหรอครับ เฟอร์เขาไปทำอะไรให้แม่ไม่พอใจเหรอครับ
ก็เฟอร์อ่ะเขาใช้แม่อย่างกับทาสให้แม่ถูพื้นล้างห้องน้ำซักผ้าแล้วก็ล้างจานอีกนะเฮดดูเฟอร์ทำกับแม่สิ เฮดแม่ว่า ลูกอย่าเอาผู้หญิงแบบนี้มาทำเป็นเมียเลยนะ ลูก ไปตามเนยกลับมาได้ไหมอ่ะ แม่ทนไม่ไหวหรอกกับผู้หญิงแบบนี้
นี่แม่จะให้ผมไปพาเนยกลับมาอีกทำไมเหรอครับพากลับมาให้แม่รังแกเนยอีกงั้นเหรอครับ แม่ครับ ชีวิตคู่ของผมอะ แม่คอยชี้สั่งมาตลอด แม่บอกให้ผมเลิกผมก็เลิกแล้ว แม่ให้ผมหามาใหม่ ผมก็หามาให้แล้ว ผมถามจริงเถอะแม่ นี่แม่ยังไม่พอใจอีกเหรอครับ
แม่ก็แค่
ที่รัก คุณเข้ามาเถอะครับ
เนย
แม่ครับ ผมไม่มีทางเลิกกับเนยเขาหรอกนะครับ ส่วนเฟอร์เขาเป็นเพื่อนของเนย ผมเป็นคนขอให้เฟอร์เขามาแสดงละครให้แม่ดู แม่จะได้รู้ว่าสิ่งที่แม่เคยทำกับเนยเอาไว้มันเป็นยังไงบ้าง แม่รู้ไหมครับ ยังมีอีกหลายครอบครัวเลย ที่แม่สามีทั้งด่าลูกสะใภ้ ทั้งใช้งานลูกสะใภ้หนักอย่างกับทาส ครอบครัวแบบนั้นไม่มีใครเขาอยากไปเป็นลูกสะใภ้หรอกนะครับ
แม่รู้แล้วนะ
เฟอร์ ขอบใจแกมากเลยนะ
ไม่เป็นไรเนย เรื่องแค่เนี้ยฉันช่วยแกได้อยู่แล้ว
แม่ครับ แม่เข้าใจดีแล้วใช่ไหมครับ ว่าคู่ชีวิตมาเป็นอันดับแรก ลูกเป็นอันดับที่สองและแม่เป็นอันดับที่สาม
นี่ลูกไม่รักแม่แล้วเหรอ
แม่ครับแม่อย่าเพิ่งตีโพยตีพายโวยวายไปสิครับแม่ฟังผมพูดให้จบก่อน แม่ลองคิดดูสิครับถ้าแม่มีแม่สามีที่ไม่เข้ากันกับลูกสะใภ้ ครอบครัวนั้นจะมีความสุขได้ยังไง ถ้าแม่หวังดีกับพวกเราทั้งสองคนจริงๆ แม่ต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนะครับถ้าแม่ปล่อยวางได้ครอบครัวของเราก็จะยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นและมีความสุขมากขึ้น
หนูต้อง ขอโทษแม่ด้วยนะคะ
ที่จริงอะ แม่ต้องขอโทษหนูมากกว่า เนยแม่ขอโทษนะลูก
ค่ะแม่
หนูก็ต้องขอโทษคุณนาด้วยนะคะ ที่หนูแสดงละครสมจริงไปหน่อย แต่มวยไทยแปดปี ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะคุณนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ